และสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วครับ ชุดระดับตำนาน ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนั่นเอง สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่นุกก็จะมาสุ่มชุดตำนานใหม่ได้ข่าวว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเอฟเฟกต์หรือว่าท่าทางกันว่ามีอะไรกันมั่งนะครับ นี่เลยครับชุดตำนานใหม่ก็จะมีท่าเต้นแบบคู่นะครับที่เราจะได้ละหนึ่ง ต่อไปก็อะไรอุปกรณ์แปลงร่าง คืออะไรอ๋อท่าแปลงร่างนี่ก็จะเป็นท่าแปลงร่างของชุดตำนานที่เข้าใหม่เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้คืออ๋ออนิเมะปรากฏตัวสามารถ ก็เอาไว้สำหรับ อันนี้เปิดตัวเราโอ้โหโคตรเท่อลังการเกิน อันนี้ก็อะไรเนี่ยอ๋อพันยาปรับใหม่ด้วย อันนี้อะไร ตกอ๋อกระโดดห่วงยางเราจะได้ปึ๊บอันนี้แหละกระโดดกำแพงเฮ้ยโห มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเข้ามา ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า นี่เลยครับชุด อะไรอะชุดสกีระดับตำนานสกีเหรอชุดสกีระดับตำนานก็มีให้เล่นฟรี1ครั้งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นหมุน10ครั้ง179เพชรนะครับก็เขาใช้อะไรโทเค็นเหรอ โทเค็นอีก4เหรอใช่ไหมเก็บโทเค็นอีกแล้วเหรอ โอ้ยแต่นี้ได้แบบจะออกยากอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแต่เขามีให้เราเล่นฟรีเราก็จัดเล่นฟรีไปก่อนเลย โอ้โหเอฟเฟกต์ซูม โคตรเท่ แค่เอฟเฟกต์ซูมก็แบบกินขาดแล้วอะจริง จัดไปอีก10แม่ไม่เลยมาชุดเลยจะได้จบเลยทีเดียว เออ แบบถ้าเลยมาชุดแบบมันจะได้จบเลยทีเดียวนะทุกคน นี่ต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อโปรไฟล์ได้โปรไฟล์แล้วสามอันได้เคียวโอเคครับ คือเราต้องเอาให้ได้4โทเค็นนะครับจัดไป เกลือครับครั้งที่20ไม่ออก จัดไปครั้งที่30โอ้ ครั้งที่30ก็ไม่ออกนะทุกคน อะไรเนี่ยเพิ่งต้นเองออกสามหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย30ครั้งแล้วออกแค่อันเดียวเองเหรอ ครั้งที่40มาแล้วแหละ มาครับเขามาแล้วครับ ต่อไป ต้องมาแล้วแหละ ครั้งที่50โอ้โหไม่มา ครั้งที่50เขาไม่มาทุกคน แต่ไป ไม่หน่อย แล้วมันจะเลยไปไหนแล้วเนี่ย ครั้งที่60ไปแล้วครับได้มา2โทเค็นครับเท่ากับ30ครั้งออก1โทเค็น ครั้งที่70ครั้งที่70ยังไม่พอครับ ครั้งที่80อ๋อน้ำตาสิไหล และไอ้ skin และคูณนี้ออกดีเหลือเกินนะ ครั้งที่9030ครั้งออก1โทเค็นว่ะ ตอนนี้เราหมุนไปทั้งหมด90ครั้งแล้วครับ มาดูเราจะหยุดที่120ครั้งหรือเปล่าเหลือแค่อันเดียวแล้วทุกคน ครั้งที่100พอดี ครั้งที่100อ๋อกระเป๋าเต็ม ก็มันมีอะไรมั่งเนี่ยในเนี้ยไม่มีแบบพวกกล่อง skin ปืนเลยเหรอ โอ้ยกล่อง skin ปืนเขาเยอะพี่นุขอไม่แลกครับพี่นุเอาแบบ เข้าห้องแต่งตัวให้หมดครับไม่ผมงกผมเข้าห้องแต่งตัวหมด ผมเข้าห้องแต่งตัวหมดจัดไป ครั้งที่110 110ไม่มาครับ ครั้งที่110ไม่มาทุกคน ต่อไปครั้งที่120ต้องมาแล้วแหละ120แล้วนะต้องมาแล้ว120ครับ โอ้โหเบรกเลย120ไม่มาทุกคน เราหมดไปประมาณ 2,000 เพชรได้แล้วมั้ง ไปต่อ ครั้งที่130ครับ เฮ้ยโคตรเกลือ จริงเป็นอะไรที่เกลือมากเอื้อ ครั้งที่150โอ้ยแต่ทำไมมันไม่มาแล้วอีกแค่อันเดียวเองผมจะได้ไม่ต้องซูม ครั้งที่160โอ้ 107 107ไม่มา108โอ้โหเลยตลอด109เยี่ยมไปเลย200มัน200ครั้งแล้วจะมาให้ไหม เอ้ยคือกระเป๋า200นะทุกคน200รอบแล้วยังไม่ออกเลยอันเดียวเนี่ยกระเป๋าเต็มอีกแล้วอ่ะ กระเป๋าเต็มโคตรบ่อยเลยโคตรแต่งตัวให้บ่อยครับผมงก ไปต่อ210หมุนไปทั้งหมด210ทุกคน ทำรับอันที่1โทเค็นก่อนเลยแล้วก็จะได้ตัว diamond มานะครับแล้วก็ อันที่2โทเค็นเราก็ จะเป็นโปรไฟล์แบบนี้นี่เอง เท่เท่แต่ไปตั้งหรอกเอารูปเตดีกว่า ไปก็เป็นเคียวนะครับ เย้เคียวน้ำแข็ง เอาเป็ดจัด และสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วครับชุดระดับตำนานในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนั่นเองหมดไปทั้งหมด210ครั้ง เมื่อกี้อะไรสำเร็จอะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนครับ ไหนก็ได้มาแล้วใส่ซะเลย ให้เขารู้หน่อยว่าเรามี นี่แหละ แต่แล้วก็จะเป็นในทางด้านของท่าทางนะครับทุกคนโอ้โห เอาจัด ถ้าเปิดตัวเอาไงดีแลมโบแลมโบไว้ก่อนละกัน ขอเปิดท่าใหม่ก่อนละกันเฮ้ย มาครับท่าแปลงร่างเยโกเทเดี๋ยวไปกดท่าพิเศษก่อนนี่ครับท่าพันยาพิเศษ ท่ากระโดดหน้าต่างแล้วก็ท่ากระโดดห่วงยางว้าว อันนี้ก็จะเป็นกล่องเดี๋ยวเราจะดองไว้เปิดทีเดียวว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับทุกคน เราลองไปเล่น 4v4 ดูดีกว่า ขออนุญาตจัด skill ก่อน พี่นุยังเล่นเป็นโอไลออนเหมือนเดิมนะทุกคน ทุกคนเล่นเป็นอะไรกันบ้างนะครับ โอไลออนก็ต้องมาคู่กับนี้ไงผมเพิ่ม EP เอาของยาไปด้วย เราแล้วกลับไป โอ้เพื่อนเราเปิดไมค์ด้วยว่ะโคตรเท่เลยเพื่อน เพื่อนตึงจัดเลยเพื่อน
แต่นี่แบบแก้ไม่ได้เดี๋ยวนะแก้ให้
เพื่อนโคตรตึงเลยเพื่อน เพื่อนแบกเราด้วยนะเพื่อน เขามากันเป็นคู่ด้วยว่ะเอาว่ะ เรามาคนเดียวว่ะเอาว่ะเพื่อนลุย
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อน ไหนได้
เฮ้ยดาวคู่ว่ะเพื่อน เพื่อนยิงได้เพื่อนยิงเลยเหลือตัวเดียวเพื่อน เพื่อนไม่ยิงอ่ะเพื่อนเหลือตัวเดียว
มีเพื่อนอยู่
เพื่อนลุมลุม
ปะ
Double kill.
สวยมากเพื่อนสวย ชุบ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 
ขอบคุณนะ
โคตรเวอร์ กูจะได้ปืนอะไรวันเนี้ย วันนี้แล้วกันนี่ ไอ้เพื่อนเดี๋ยวเราวางกองยาให้เราแป๊บนึง เอาวางกองยาให้เอา EP เพื่อนเอา EP กัน เอา EP ครับเพื่อนเพื่อนเอา EP ครับ จังหวะนี้ไปเลย ลุยเพื่อนลุยลุย ลุยครับเพื่อนลุย อยู่ไหนอ่ะโอ้ย เพื่อนเราเก็บไปหนึ่งแล้วว่ะ มาข้างหลังเหรอ
First blood.
อยู่ไหนเพื่อนข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไหนอ่ะเราหาไม่เจอเพื่อน ดาวหนึ่ง
Double kill.
ดาว เรียบร้อยโรงเรียนจีน ชั้นใหม่ผมตึงนะผมบอกไว้ก่อนเลย วาง EP ให้เพื่อนก่อน
โอ้ โก เกมไม่รู้ไม่รู้ นี่โม มีโจทย์อันนี้นะจังมันจะเผ็ดอันนี้นะ นี่เนี่ยเบอร์สองนี่ มันเพื่อน จุดเข้ามาอย่างนี้
เพื่อนพูดอะไรอ่ะ
โอ้โห นี่นะ
First blood.
โอ้ยแม่งยิงไม่ได้อ่ะมุมเนี้ย
ที่ ยิงมาหนึ่งตายแล้ว
ต้องใจเย็นเรายิงไม่ได้มุมเนี้ย
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่งอีกหน่อยเดียวเองเพื่อนเพื่อนยิง เพื่อนยิงเลยสวย
Triple kill.
แล้วเบอร์สามเขาหลุดด้วยนะประเด็นน่ะ คือ
ขอของหน่อยคุณนะ
เฮ้ยเพื่อนเราต้องซื้ออันนี้ไปแล้วแหละ ยา จริง
เก่งนะเก่งมากเลย
เพื่อนโคตรตึงเลย
เองได้
โคตรเท่เลยเพื่อน
เติมเติม
เพื่อนเพื่อนโคตรเท่เลย
First blood.
เพื่อนมาเอาแล้วเพื่อนเพื่อนไปเพื่อน ดาวอีกเพื่อนหัวแตกหัวแตก
Double kill.
โอ้ยผู้สาวสับร้อย
Double kill.
เฮ้ยเพื่อน
Ace!
เพื่อนตายตอนไหนวะ เราไม่เห็นเพื่อนตายอ่ะ เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราชนะได้ เราชนะได้เราชนะได้แต่ใจเย็นๆ ซื้อกอก่อน ประเด็นคือเบอร์3เขาหลุดไงทุกคน เขาออกเกมไปเลยอ่ะเขาไม่เล่นเลยอ่ะโอ้ หัวแตกไปสิยืนวัดกับพี่เหรอน้อง ดาวไปอีกหนึ่ง
First blood. Double kill.
หมด เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ โอเคครับรวมๆแล้วคลิปนี้พี่นุกก็น่าจะหมดประมาณ ไม่ต่ำกว่า 3,000 เพชรนะทุกคนดูจากทรงแล้วน่าจะหมดเยอะเหมือนกันนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย